โรงเรียนโพนทันเจริญวิทย์ เป็นโรงเรียนมัธยมประจำตำบลโพนทัน อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2540 ปัจจุบันมีนายณัฐเอก กระจ่าง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูจำนวน 10 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน นักการภารโรง 2 คน รวมทั้งสิ้น 14 คน และมีนักเรียนจำนวน 92 คน โรงเรียนโพนทันเจริญวิทย์บริหารจัดการสถานศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งมั่นจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สู่มาตรฐานสากล ดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เรียนมีคุณธรรมนำความรู้ และสมรรถนะที่จำเป็นสู่โลกยุคใหม่ ขับเคลื่อนสถานศึกษาโดยใช้นวัตกรรมการบริหาร PW School Model PW School เป็นโมเดลที่ประกอบด้วย 2 ส่วน โดยเริ่มจากการสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้เข้มแข็งจากภายใน PW มาจากคำว่า The Power of Team to Win ซึ่งหมายถึงการรวมพลังทำงานเป็นทีม เพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จร่วมกัน และองค์ประกอบการบริหารที่เป็นกลไกสนับสนุนการพัฒนาผู้เรียน 6 ด้าน School ประกอบด้วย S Sufficiency Economy การยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นฐานในการบริหารจัดการสถานศึกษา และการจัดการเรียนรู้ C Community Participant การเปิดพื้นที่ให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา H 4H Hand Help Head Heart การพัฒนาผู้เรียนให้สมดุลทั้งด้านความรู้ คุณธรรม ทักษะ และสุขภาวะ O Opportunity การสร้างโอกาสการเรียนรู้ที่เท่าเทียม และทั่วถึงแก่ผู้เรียนทุกกลุ่ม O Organization Self Assessment การส่งเสริมการประเมินตนเองขององค์กร เพื่อนำไปสู่การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง L Lifelong Learning การปลูกฝังเจตคติการเรียนรู้ตลอดชีวิต และเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ผลการดำเนินงานการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โรงเรียนโพนทันเจริญวิทย์ได้จัดทำแผนด้านการยกระดับคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา โดยได้ขับเคลื่อนโครงการกิจกรรมสำคัญ ที่จะทำให้บรรลุเป้าหมายใน 4 ด้านดังนี้ 1. ด้านการบริหารวิชาการ โรงเรียนโพนทันเจริญวิทย์มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง โดยกำหนดเป้าหมายสำคัญคือ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยเฉพาะผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ควบคู่กับการพัฒนาและส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ให้บรรลุตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน โรงเรียนได้ดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูล และวางแผนเชิงรุก จัดทำแผนปฏิบัติการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และดำเนินกิจกรรมต่างๆ อย่างเป็นระบบ อาทิ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กิจกรรมติวเข้มเติมเต็มความรู้โอเน็ต กิจกรรมส่งเสริมการประเมินความฉลาดรู้ตามแนวทางพิซซ่า กิจกรรมสอนซ่อมเสริม และกิจกรรมเสริมทักษะการคิดวิเคราะห์ พร้อมฝึกนักเรียนทำข้อสอบโอเน็ตย้อนหลัง และข้อสอบตามแนวพิซซ่าอย่างสม่ำเสมอ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โรงเรียนส่งเสริมและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ตามหลักสูตรสถานศึกษา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมส่งเสริมหลักสูตรอย่างหลากหลาย โดยบูรณาการการพัฒนาคุณลักษณะสู่กระบวนการจัดการเรียนรู้ ผ่านโครงการสำคัญ เช่น โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โครงการโรงเรียนสวนพฤกษศาสตร์ โครงการโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และกิจกรรมหนึ่งคนหนึ่งดนตรีไทย เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการของผู้เรียน และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้พัฒนาหลักสูตรท้องถิ่น โดยจัดทำรายวิชาเพิ่มเติม ภูมิปัญญาท้องถิ่นหนังประโมไทย เปิดสอนในปีการศึกษา 2568 เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ปลูกฝังคุณลักษณะ รักความเป็นไทย และสร้างความภาคภูมิใจในถิ่นกำเนิดของตน 2. ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียน Phonthan Charoenwit ได้ดำเนินการพัฒนางานบุคคลอย่างเป็นระบบ โดยมุ่งส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนา เพื่อให้สามารถจัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม ตามบริบทของผู้เรียนและสถานศึกษา อันเป็นพื้นฐานสำคัญในการบรรลุเป้าหมายด้านวิชาการ โรงเรียนได้เริ่มจากการวางแผนอัตรากำลัง การสำรวจความต้องการในการพัฒนา และการวิเคราะห์ศักยภาพของครู เพื่อนำข้อมูลไปออกแบบแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับสภาพจริงของสถานศึกษา จากนั้นได้จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา และได้ขับเคลื่อนโครงการกิจกรรม อาทิ กิจกรรมนิเทศภายในสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมให้ครูออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อการสอน ตลอดจนจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนผลลัพธ์ในชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ควบคู่กับการนิเทศแบบ Peer Coaching เพื่อสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ร่วมกันที่เป็นมิตรและสร้างสรรค์ อีกทั้งยังสนับสนุนการทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาการเรียนรู้ สนับสนุนให้ครูสร้างสรรค์นวัตกรรมการเรียนรู้ โดยใช้แพลตฟอร์มคลังสื่อเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อรวบรวมแผนการสอน ตัวอย่างกิจกรรม และสื่อเทคโนโลยีให้ครูเข้าถึง และนำไปปรับใช้ได้สะดวก นอกจากนี้ โรงเรียนได้ส่งเสริมให้ครูเข้าร่วมการอบรมและสัมมนาทั้งรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ รวมทั้งศึกษาดูงาน เพื่อขยายมุมมองทางวิชาชีพ และเปิดโอกาสให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้รูปแบบ เทคนิค และวิธีการสอนที่ทันสมัย เพื่อนำผลที่ได้มาพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตลอดจนการพัฒนาตนเองและวิชาชีพให้ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนยังมีการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน PA และยกย่องเชิดชูเกียรติครูที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนางาน และการพัฒนาตนเองด้านคุณธรรมจริยธรรม ส่งผลให้เกิดวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ ครูมีขวัญกำลังใจ และมีความสุข พร้อมทั้งสามารถยกระดับคุณภาพผู้เรียนได้อย่างเป็นรูปธรรม 3. ด้านบริหารงานทั่วไป โรงเรียนโพนทันCharoenwit ได้ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในสถานศึกษา และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างรอบด้าน โดยดำเนินโครงการกิจกรรมต่างๆ อาทิ โครงการโรงเรียนปลอดภัย โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียน โครงการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ รวมทั้งมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังมีโครงการส่งเสริมสุขภาวะของผู้เรียน เช่น โครงการสุขาดีมีความสุข โครงการด้านสุขภาพอนามัย การจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ด้านสุขภาวะอย่างเหมาะสมกับช่วงวัยของผู้เรียน มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พร้อมจัดครูที่ปรึกษาดูแลนักเรียนรายบุคคลอย่างใกล้ชิด และลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน เพื่อนำข้อมูลมาจัดระบบให้ทุนการศึกษา การติดตามพฤติกรรมเสี่ยง และการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชน ส่งผลให้นักเรียนมีวินัยกล้าแสดงออกในทางสร้างสรรค์ และรู้จักป้องกันตนเอง สามารถเรียนรู้อย่างปลอดภัยในบรรยากาศที่อบอุ่น และเอื้อต่อการเรียนรู้พัฒนาเต็มศักยภาพ 4. ด้านการบริหารงบประมาณ โรงเรียนโพนทันCharoenwit ได้ดำเนินงานด้านการบริหารงบประมาณอย่างเป็นระบบ โดยเน้นการวางแผนและการจัดสรรงบประมาณตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ควบคู่กับการตรวจสอบและติดตามการใช้จ่ายงบประมาณอย่างโปร่งใส และตรวจสอบได้ จัดระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อรับประกันคุณภาพและความโปร่งใสของการจัดการศึกษา พร้อมทั้งกระตุ้นให้โรงเรียนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้การใช้ทรัพยากรมีประสิทธิภาพ และสนับสนุนคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างยั่งยืน จากผลการดำเนินงานทั้ง 4 ด้าน ส่งผลให้คุณภาพผู้เรียนพัฒนาครอบคลุมทุกมิติ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนมีแนวโน้มสูงขึ้น ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ครูมีศักยภาพในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสม โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ และมีการบริหารงบประมาณที่โปร่งใส มีประสิทธิภาพ รองรับระบบการประกันคุณภาพภายใน ส่งผลให้สถานศึกษาพัฒนาสู่ความยั่งยืน และประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ รางวัลสถานศึกษา โรงเรียนได้รับการรับรองคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุข ประจำปี 2568 จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับคัดเลือกจากสพฐให้เป็นโรงเรียนที่มีผลงานการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ประจำปี 2568 ผ่านการรับรองผลการตรวจสอบคุณภาพตามเกณฑ์ โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาว มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2568 คะแนนรวม 99.96 ระดับผ่านดีเยี่ยม ได้รับการรับรองให้เป็นโรงเรียนอีโคสคูลระดับต้น Eco School Beginner ประจำปี 2568 ถึง 2571 โดยกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อม ได้รับรางวัลเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอเบกสเปเชียลระดับ 1 ดาว ด้านทักษะทางกีฬาและสุขภาวะของผู้เรียน และด้านการส่งเสริมอาชีพและการมีงานทำ ได้รับคัดเลือกให้ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลผู้บริหาร ครู บุคลากร นายณัฐเอก กระจ่าง ผ่านการคัดเลือกรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทผู้บริหาร และนายสิทธิชัย แสงมาศ ผ่านการคัดเลือกรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทครู เป็นตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2568 เพื่อรับรางวัลระดับเขตตรวจราชการที่ 14 นางสุพรรณี นามบุตร ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 12 ปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 รางวัลนักเรียน นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด ประเภทมัธยมศึกษาตอนปลาย ในการประกวดโครงการสื่อสารสร้างสรรค์รู้เท่าทันยาบ้า Be Smart Say No to Drug ปีที่ 2 จากสำนักงาน ปปส. ได้สิทธิ์เข้าแข่งขันต่อในระดับประเทศ สรุปเหรียญรางวัลจากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 11 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน และ 1 เหรียญทองแดง รวมทั้งสิ้น 13 รายการ นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 จำนวน 2 รายการ จากการแข่งขันทุ่มน้ำหนัก และเขย่งก้าวกระโดด รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีชาย การแข่งขันกีฬา สพม สกยศ เกม ครั้งที่ 13 ประจำปีการศึกษา 2568 นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันกีฬาเปตองประเภทคู่ชาย การแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดยโสธร ประจำปีงบประมาณ 2568 นักเรียนได้รับรางวัลชมเชยการแข่งขันพิซซ่า Gamification Challenge Thailand 2025 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียน Phonthan Charoenwit มุ่งสร้างคนดีสู่สังคม ก้าวสู่อนาคตด้วยคุณภาพและคุณธรรม อยู่คู่กับชุมชนตลอดไป